โอ้ใส่หม้อไฟ
เจ้ากินแล้วบ่
ใส่หม้อไฟเลย
ว่า กูบ่กินกูไผให้พ่อมึงกินนะ ไว้ให้พ่อมึงกินสวย
มาไม่กินน้ำกันนี่
กินนะ เดี๋ยว
มาจ้าพี่น้องจ้ากินข้าว
บ้านเปลี่ยนบ่เปลี่ยนเด้จู เบิ่งป้องขามัน
ผู้ใหญ่วางเตี้ย
ตะบิดกลัวมันสิเตี้ย อาบน้ำมาละ อาบแล้วไป อาบหรือยัง ฮะ เออ เก่งมาก
ตอน นี่
มึงเบิ่งบ่มื้อเช้าแพทองทานเขาไปหาเสียงเชียงราย อ้าวซื้อหลานกูก็มีซะบ่ว่าซั่นดอก เดี๋ยวว่ามีตั้งแต่ หลานกูว่าซั่น
เพิ่นว่าซื้อคือหลานเพิ่น
ไปหา นายก
เอาเลยเนี่ยก็บ่กิน มาสดร้อนๆ
สุดสติล่ะ
อ่ะ
อ้า
เอา อ่ะ
กิโลดกิโลด
สวัสดีครับพี่น้องมามากินแกงเห็ดใส่ หม้อสดร้อนๆครับผม สี่สิบองศา มื้อนี้ ยับไป อ่ะ ยับเข้ามา อืมมา สดร้อนๆพุ่นแจ่วบองก็มี พุ่นน่ะเดือดบุบๆแหนมก็มี มาเด้อ สดน้ำกันเห็นบ่บัว
มันฮ้อนแล้วซื้อกินได้บ่คือบ่ปิด
อยากกินร้อนๆปิดไว้
พูดบุบ
มาเด้อ ปลาตอง อืม
เป็นยากินยาก็บ่กิน
ห่อสิบบาท
เกินคุ้ม
อืม
เอาสิบบาท
ซื้อกลับเมียกินกรุงเทพก็ได้
นี่ นี่ เงาะ
สมไข่ปลา
มีช้อนกลางด้วยนะ เอา
อืม ถ้าเป็นไงอ่ะ
หืม
ไปหาหาพิมพ์ไปลูกไป
เราไปหาที่
อืม
ที่กับเบอร์น้ำแล้ว
พิมพ์กับบ่เล่นน้ำบ่ลูกอืมพิมพ์เป็นหยังคือบ่เล่นน้ำวะ
พิมพ์เป็นอย่างเบอร์เนาะ
มันฮ้อนมันฮ้อน
หวานคัก
จะไปบายมันสิแตก นี่
ฮ้อนจนได้เป่า
นี่บักเงาะเอ้า นี่
ย่าให้หยังหั่น
โอ้ ฮ้อน อืม ฮะ เอาวะ อากาศก็ร้อน ใส่น้ำแข็งพี่น้องกินแบบบ้านๆเฮานี่ละ
กินข้าวละซอง กลางขาคอลงเหรอ
อืมนับสองเก็บอยู่ อืม ค่อยยังชั่ว อืมใส่น้ำแข็งพอดี
หาปลาย่างมาแกงเด้อ
ฮะ ปลาข้อขังไว้เดี๋ยว
ฮะ
ปลาข้ออยู่
อยู่ไส
อยู่หน้า เต้นตึบๆอยู่ตัว คั่วตากแห้งอยู่
ตากแล้วเอามาย่างเหรอ
อืม หรือจะเอาปลานี่ย่าง ก็อยากได้ปลาย่าง
แต่ลูกค้า
ปลา ปลาที่ตะกี้เจ้ามาขายไหม
อืมแต่ลูกค้าข่อยสั่งข่อยยังบ่มีให้อยู่ เลาบอกข่อยอยู่
ปลาที่เขา
อืม
เห็นดอกปลาคอ
ถ้ามึงเอาปลาย่างมาขายมึงเอามาให้แม่แกงเด้อแต่ลูกค้าข่อยสั่งยังบ่มีให้ลูกค้าข่อยอยู่ มันร้อนเพิ่นบ่อยากย่างให้
อืม มันหอมมันเลย ปลาสดเด้เพิ่งเอามาย่างนะเนาะแม่แม่นบ่ เสียบไม้ ย่าง เอาไว้แกง อืมปลาหวานเย็นมัน บ้านกับบ้านเกินไป <coughs> อยากกินฮ้อนได้บ้าง ได้เย็นอยากกินฮ้อนได้บ้าง ไปหาแย่ไปหาแย่แล้ว
ไปยัง เห็นเลยมา
ที่ฮอตแย่ แกงเห็ดใส่ข้าวเบียร์เออแซ่บคือกันนี่เนี่ย
ไม่ต้องใส่หน่อไม้อืม
หืม หืม
ครับ
ตักเข้าไปง่าย แล้วบ่กิน เราเพิ่นออกมานะ ส่วนเรากินน้ำบ่พันเรากินข้าวแล้วแล้ว
เราเอาไปให้อีพอแล้วป่ะ
อืมเอาไปให้เขาพอ
แล้วว่า เราหยำบ่ขาด
เฮ็ดขอน
มันอ่อนเด้นี่
มันอ่อนอยู่ได้ไหม ว่ากินมึงเงาะมัน
ให้เรากินรส แตงโมนะแม่ แตงโม
แตงโม มันงอกปลูกเองพี่น้อง เมื่ออาจจะบ่งาม
นั่งบ่สุภาพ
เจ้าของสวนก็จะปลูกเอง ก็จะ ใจรถมาขายฮะ ปลูกเอง แต่ว่าเจ้าของสวนก็จะปลูกนะมันจะหน่อยปลูก
หน้าฝนมันจังอันนั้น
งาฝนไม่เอา ต้นไม้ยังไม่ตายหรอแม่
คือจังไหนก็ออกมานำเจ้า
อยาก
ไปกินมากับบ่ตะกบ
นี่
อันตะกบกินมากหรอบ่
อืมกิน
อิหยัง
จะกบ กินมั้ง อยาก
หมากน้อยให้ มักตะกบกับเกษตร อยู่เฮียนพอเลิศ
น้อยๆป่ะเนี่ย
น้อยใหญ่ท่อมผมมือนี่
เดี๋ยว
บ่อันนี้แหม
อันนี้มันน้อยๆเลย ผสมมันงาม
เอาส้มไปไม่กินนะ
มันกินนังซี่จะบ่สู
อืม
นี่ไง
เอ้ย
อุ้ย
เอออยากอยากกินทอดไข่
อืม
เจ้าเต้จีอยาก
หางแยกอะทอดไข่
ไข่ต้ม
ก็กิน ก็กินเองมัน
เออ
อืม
ทอดไข่หน่วยหนึงนี่คือเบิด
อืม
แป๊บเดียว
แน่มแน่มันมัก
อืม นั่นเที่ยวกับก๋วยเตี๋ยว
อันนี้มันหวานเย็นจน
มันมักทอดไข่หลายที่สุดเด้นี่
อืม
เที่ยวกับก๋วยเตี๋ยวยาย น้ำสวยก๋วยเตี๋ยวยาย
ข้าวผัด
อืมข้าวผัด น้องเจียวก็อยากกินมาม่า
แซ่บเด้อล่ะแม่
บอกแม่ต้มมาม่าให้กิน ตั้งแต่ก็อยากกินตำหุ่ง
ตำเจ้าตำบักหุ่งนี่นี่ยังบ่ทันได้เคยกิน
อยากตำหุ่งไม่เคยกินหรอกเห็นแต่พ่อแม่กินอยากกินตำหุ่งอยากกินตำหุ่ง บอกเอง เจ้าบ่เคยตำให้กินเลย ต้มเส้นร้อนยังแซ่บ ใส่อันนี้เลย
ไปใช่ล่ะ
บักม่วงมันสุกเบิดแล้วบ่มันคือจังนั้น บ่มี คือบ่ดก
ม่วงใส่แม่
ม่วงมันเบิดแล้ว แล้วเอามันมาใส่มัน
ยามฝนเดินไปจ่อเอานั่นออกมา
ม่วงมันก็ซ้ำนั่นแหละ
ไปพี่น้องไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า
ต้นใหญ่มันบ่ดก